รายงานระดับน้ำบริเวณฝายหลวง วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ระดับน้ำค่อนข้างที่จะไม่สูง น้ำค่อนข้างใส การไหลค่อนข้างคงที่ต่อเนื่อง ความรุนแรงจากวันที่ ยี่สิบสาม คือเมื่อวานแตกต่างกันมาก